มองทางอ่ะมองท่อไม่มองทางอ่ะมองหาทางไม่เห็น
สี่ถึงห้ากลมก็เอากูไม่ลงหรอกเพราะข้อกูไม่ได้อ่อนเหมือนใจ
มองทางไม่เห็นอ่ะแค่นั้นแหละ
จะคืนเข้า
ผมผมมองทางไม่เห็นนะตอนนี้ผมมืดไปหมดเลย
พี่ด่าเพื่อนให้หน่อยครับมันชื่อ
ทำไมอะครับ
อ้าว
อีแหม่มมันติดควย
อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
เอารถไปหนีเหรอครับ
ดูอะตรงเนี้ยเหินเนี่ยที่กูชอบเหินมายุรี
ไอ้กวินไม่มี
นั่นเองเองเองสวัสดีหรือเปล่าไม่ได้แบบ
เอาเลยอะมาหาพี่เปาเนี่ยมึงอยากเป็นลูกเขาแน่นอนเลยกวิน
ในฮาร์ดสุดสวยนะครับเอาไปเลย
เพื่อนคุยไงเพื่อนคุยไง
สวัสดีครับสุสวน
สองคนมึง
ว้า
นั่นน่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสุดสวนเดี๋ยวกูเคกเดี๋ยวเฮีย
เดี๋ยวครับ
ไอ้กวินมีรูปเหรอมีมันมีอะไรก็ก็จะรูปแล้วก็ทวิต
ไม่ไม่มีรูปก็แค่รูปเขาคู่กันเฉยๆน่าจะเป็นเพื่อนกันถ้าจะไม่ผิดไอ้กวินเคยไปทักท้วงเขาอยู่แลนด์ชมพูอยู่เฮ้ยมากับใครอ่ะเขาเลยบอกว่าเพื่อน
อ๋อ เออเออ
อือหือ
เขามีหวานใจชื่ออะไรชื่ออิ่มอิ่มอะไรนี่แหละ
อืม
อ๋อ
แล้วก็มีคนบอก
แก่แต่งตัวน่ารักนะ
ก็มีคนบอกไอ้กวินว่าเออใช่ใช่
ผมว่าเพนกวินต้องโดนสักหมัด
เขา
เอาแม่งไม่ว่า
อ๋อโอเคโอเค
ในหัวเขาบอก
ถ้ากูสาวกูสาวยาวอ่ะ
พี่ก็เลยโอเคโอเคใช่ก็ใช่
โอเคโอเคโอเคเคลียร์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 
โอเค
ตอบโลแพนกวิน
อะไรหนุ่ม
ไม่มีสาวแต่มีกวินนะ
โอ้โห
ว้า ไม่มี ไม่มีสาวแต่มีกวิน
เย็ดแม
ใช่ไม่มีสาวแต่มีหลานนะคุณลุง
่
ไม่มีได้ไง
เนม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 ขาดอะไรบ้างนะถึงจะขึ้น
พี่หมูลองถามพี่เปาดิว่าแต่งตัวอย่างนี้น่ารักไหม
อ่าบูปินได้
ตอนนี้ ผมผมมีบูปินแล้วพี่ผมได้บูปินร้านแล้ว
ว่าไงอ่ะ
เออดีดีแล้วแล้วตอนนี้ขาดอะไรบ้างน้อง
ฮะ
ตอนนี้โหพี่มีไวเบแล้วก็ของใช่แล้วก็
สองร้อยชุด
ไอ้
สองร้อยชุดแล้วก็ไวเบห้าก้อนแหละ
ไอ้
ไวเบมีกี่อัน
อันนี้ที่อะไรครับเนี่ย
ไวเบไม่มีเลยพี่ผมตีแตกไปตั้งสี่อันไวเบอะ
นี่หมวกที่อะไรครับเนี่ย บันนี่ไอ้
ไม่ต้องตีทีหลังซื้อเอาเลย
ใช่ใช่ โอ้มันต้องฟาร์มกันก่อนดิพี่ จะส่งแก๊งอีกมันไม่มันน่าจะยาก
ถ้าแนะนำนะถ้าถ้าจะฟาร์มเงินอ่ะอย่าไปฟาร์มพวกเหล็กพวกทองนะมันเหนื่อยมันเหนื่อยฟรีนะมันขายได้ไม่คุ้มเสียไปตกปลา
ผม
ห้าร้อยโลล็อตหนึ่งมันหกหมื่นห้าหกหมื่น
เออ ไม่ เห็นผมไม่มีห้าร้อยผมมีร้อยยี่สิบเห็นเขาบอกว่าทำเพชรมันคุ้มไม่ใช่เหรอพี่คิดตัน่
แหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผมก็ไปทำคิดตันมา
แป๊บหนึ่งอืม ไอ้เฮียนอนด้วยกันนอนด้วยกันนอกเกมไม่ได้แม่งนอนด้วยกันในเกมโอ้โห มึงนี่เอาทุกทางใครวะเนี่ย เอตตี้บอยโอ้โห
กูหมั่นไส้ไอเหี้ยกวินว่ะเสียงแม่งกวนส้นตีนชิบหายไอ
สวัสดีครับพี่ชาย
เนมเนมอยากเรียก
เหี้ย
ไหนฮะใครเรียกนะ
ผมครับผมครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ครับคนไหนเนี่ย
เงิน
เนี่ย
เนี่ยอ๋อ
หมดบทเปลี่ยนบายต๊อดติ
เงินบทกล้องผมไม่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 เปลี่ยนบทครับยังอยู่เหมือนเดิม
ต้องไหนงั้น
สองหนึ่งเลยเนี่ยเฮียนี่เสน่ห์แรงจ้า ใหญ่แบบว่าเดี๋ยวดูแบบ
ต่อด้วยกันมั้ยล่ะ
ป้าตีของแล้วไปไปทาคาเป็นกล่องตีอาวุธเหรอ
เจริญเจริญ
ใช่ครับ
ไม่คุ้มนะป้าแบบนั้นอะ
ท่าที่เท่าไหร่อ่ะ
คุ้มดิไปคำนวณมาแล้วเรารับของมาเราคุ้มเรารู้นี่
ท่าที่เท่าไหร่
คุ้มใช่ไหม
สามสองแปม
ก็ประมาณแปดพันแปดอ่ะ
อะไรนะ
สามสอง
แล้วก็ไปครับกล่องก็เพิ่มอีกร้อยหนึ่งเป็นแปดพันเก้า
วันนั้นนะผม
แล้วก็มาขายหมื่นสองคุ้มไหมอะ
การบอม
อ๋อคุ้มคุ้มครับ
ดูมินผมหล่อรวยควยเท่าแขนเป็นคนใส่ใจไม่พอใส่เพิ่มระวังไอพี่มาลี
แต่ผมวันนั้นผมขายไปกล่องประมาณ หมื่นสาม ฝั่งนู้นผมผมว่าอ่าสุ่มไง
กะเพราเหลี่ยมคอ
นะครับมัน
ขายสุ่ม
ลองเอาไป
บอก
หวัง
รวมดูลองเอาไปรวมดูว่า
เหลี่ยมคอ
rate อะเรารับ rate เท่าไหร่แล้วรับราคา rate แล้วมาจะมามาดูว่า อ่าอย่างแท่ไอเหล็กอะสามสิบอะราคาเท่าไหร่ สามห้าตีให้เลยสามห้าก็ได้เหล็กสามห้าอย่างเงี้ย เหรียญโกเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยคำนวณดูมันได้ประมาณแปดพันหกแปดพันเจ็ดเนี่ย แล้วเรามาขึ้นอีกร้อยหนึ่งก็เป็นแปดพันแปดแปดพันเก้าแล้วมาขายหมื่นสองคุ้มปะล่ะ
อืม คุ้มคุ้มป้าถ้าขายหมื่นสองไงก็คุ้มอยู่แล้ว
เป็นรถอะไรวะ
ตอนแรกผมนึกว่า
ฮัลโหลครับ
ขอโทษครับหนูชนปิวเลย
ขอโทษครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ใช่ ครับครับ
เอาเอารอ เพราะรถของป้าผมอะป้าป้าลาป้าลา เหรียญลา
อะไรเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับมาเดี๋ยวผมไปส่ง ของป้าผมเองของป้าผมเองของป้าผมเองป้าพอบอกว่า
ได้ครับครับครับ มาเดี๋ยวนี้นะ
เอะเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนได้ไหมอะมี
เพื่อ
มีมีแฟนยังครับเนี่ย
ไม่มีครับ
เสียงมันไอ้กวินเลยเฮีย อ่าสรุปจะให้ผมขึ้นไม่ให้ขึ้นอ่ะ
ไปไหนอะครับ
ขอขอวัดทางตรงให้ผมดูหน่อยได้ปะ อันเนี้ย
ทางตรงเลยเหรอ
ทางตรงอ่ะระยะทางตรงอ่ะ
หรือว่าพี่ชายขับเองดีกว่า
มา เอง ขึ้นมาหนู
แค่ลองนะครับให้แค่ลองแป๊บเดียว
นะครับสภา
ครับแป๊บเดียวก็แป๊บเดียว
สภา
โห คิดถึงไอ้ปากานี่ว่ะไอ้เฮีย มึงดูดิ โอ้โห มึงว่าลากเอ๋อป่ะคันเนี้ยคนดูไอ้แมงปอตัวเนี้ย ไม่ผมขอลองแล้ว มึงว่าลากเอ๋อไหม อ่ะกูขอเลย กูลองเลยแหละ เมินสอนนอแฮปทำไมมันนี่ โอ้ย ชนแรงๆอย่างนี้ยังไม่พังเลยไอ้เหี้ยแล้วคล่องตัวด้วยนะไอ้สัตว์ ดูดิ ตำรวจมีร่องอ่ะตามคะแนนทีอ่ะ โหอย่างแรงไอ้เหี้ย
เคยเห็นว่าคุมล่องหนเปล่า ไอสวมผ้าคลุมล่องหนอยู่
ขอโทษ
มาแล้วครับ
อย่างไรบ้างครับ
อ๋อมันผมไม่กล้าลองสุดนะครับกลัวแบบจะมันจะโดนใบโดนอะไรไหมผมต้องมาถามอีกรอบอะครับว่าเออเมื่อกี้ขับไปครึ่งหนึ่งเลยมาถามก่อนว่าขอลองให้มันสุดได้ไหมแค่
พี่แซมมานี่ หน่อย
ขับทางตรงเฉยๆครับ
ไว้วันไหนอ่ะ
มาถามอีกครั้ง
ฮะ
ฮะ
เราที่มันสุดคืออะไรเหรอ
ก็คืออยากลองขับแบบแบบทางตรงอะครับเลยขับกลับมาถามให้แน่ใจก่อนว่าขอขอขับหน่อยได้ไหมแบบลองเฉยๆครับไม่ได้เอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย
ที่เอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายเหรอ
ขึ้นมาด้วยเลยก็ได้ครับ ไหนได้กูอยากขับต่ออีกนี่แหละ ขอลองทางตรงเลยได้ไหมครับหนู
ครับ
อายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
อายุสิบสี่ครับ
อ๋อพี่สิบห้า แต่เสียงพี่มันอาจจะโตหน่อยเพราะว่ามะเร็งลำคอมัน มันลำคอมันแบบมีลูกเดือกเร็วอ่ะ มันโตเร็วอะไงมันก็แบบ มันมีฉีดเอ๊ะในโรงพยาบาลมันมีแบบฉีดสารเร่งโตได้อยู่นะไอ้พวกเด็กๆอย่างเงี้ย
สารเล่นโตที่หรอไม่เอาดีกว่าครับมัน
อืม เร่งโตสองชั่วโมงอย่างเงี้ย
มันเหี้ยมาก
จะทำอะไรก็รีบทำอะไรอย่างเงี้ยเขามีหมอหมอหมอมียาให้ฉีด ให้ดูโคนันบ้างครับคล้ายๆยาอย่างนั้นเลย ฉีดยาสารเร่งโต แล้วก็
ชอบดูชินจังมากกว่า
จะ ว้ายชินจัง รอฟังเสียงตอนโดหุ้ย โอ้โหแรงจัดเลยครับเมื่อกี้เนี่ย คันนี้มันมันมันประมูลได้เท่าไหร่ครับคันเนี้ย จบที่เท่าไหร่ครับปากาเน
ตอนนี้มันไม่น่าจะประมูลนะครับ
โอ้โห โคตรแรงรถน้าศิลา เหมือนเสียงยุงเนาะ
อย่างยุงได้เหรอ เปรียบเทียบฟ้า
ไหนๆเนี่ยครับทางตรง แล้วมันคล่องตัวด้วยรถคันเนี้ย
อืมครับ
มองทางอ่ะมองท่อไม่มองทางอ่ะมองหาทางไม่เห็น
สี่ถึงห้ากลมก็เอากูไม่ลงหรอกเพราะข้อกูไม่ได้อ่อนเหมือนใจ
มองทางไม่เห็นอะแค่นั้นแหละ
จะเหินเข้าคุกเลยเหรอ
ผมผมมองทางไม่เห็นนะตอนนี้ผมมืดไปหมดเลย
พี่ด่าเพื่อนให้หน่อยครับมันชื่ออี
ทำไมอะครับ
อ้าว
แหม่มมันติดควย
อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อ้าว
<laughs> เขาบอกมองท่อไม่มองทางครับเมื่อกี้
เดี๋ยวเราซื้อหนังสือให้มั้ยเอ็มเห็นเธอชอบอ่านแต่เธอไม่ตอบเครื่องหมาย
คืออะไรครับมองพ่อไม่เห็นครับ
เย็ดแน
สี่เหลี่ยมเนาะครั่บเนาะ
คำคมบาดใจจ้าเนาะครับเนาะ
พี่มาลีด่าเพื่อนผมหน่อยมันชื่อปูนขอเรงเรง
ครับ น้องอย่าให้พี่ด่าเลยทุกวันนี้พี่ก็จะโดนกระทืบแหละไม่โดนแหละน้อง มึงไม่สงสารพี่หรอว่าพี่โดนกระทืบทุกวันเนี้ย
เหินตามลุงลี อี พี สี่โชว์หน่อย
ได้ครับ ที่ว่าฟุ้งก็ไม่ฝากดูไว้ ตามวันไว้ก็ดูไว้ มักเวง
ครั้งชื่อกูหน่อยตา
<laughs> อันนี้หนีหนีรอดไหมครับเนี่ยเวลาโดนโดนเนี้ย
เออ ไม่น่าเอารถไปหนีนะครับ
ดูอะตรงเนี้ยเหินเนี่ยที่กูชอบเหินมายุรี โอ้ยเหี้ยอย่างแรง
โอ้ สงสารรถขึ้นมาแล้ว
สงสารรถชิบหาย ไม่ครับอยากลองความถึกด้วยครับแบบเวลาแบบซ้อมลงซ้อมลากอะไรเงี้ยครับ
ซ้อมลาก ไม่น่าจะเอารถคันนี้ไปลากได้หรือเปล่า
ลากได้ครับ
ไม่ได้สิ
กูสมัครใหม่เรื่อยๆอ่ะโอ้โหกูเกลียดไอ้โบ๊ทโอ้โห เป็นไป เฮ้ยมัน ฝนตกมันอาจจะทำให้คุณตัวเปียกนะครับแต่ถ้าให้ผมกอดมันอาจจะอุ่นนะครับ มุกอะไรของกูเนี่ย
ทำไมมันไม่ของโกงกันเลย
คุณก็บอกว่า ขอเบอร์ได้ไหม
พี่เปา
ไม่ไม่
ครับ
พี่เปา
ให้หนึ่งแสน
ว่า
ว่าไงน้อง
ลองลองคันนี้ดูดิ
ไม่ได้
หน้ามือไปหลังมือเลยอ่ะ
ทำไม คืออะไรอะคันไหน
คันเนี้ยของนาศิลาเนี่ย
ถ้ามือเป็นหลังมือคืออะไรอ่ะ
รถอะ ลองดูอะ
อันนั้นอาจจะเมาขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับอันนั้นอาจจะอันนั้นอาจจะเมาครับ
อ่ะ เปิดเพลงดีวะ